ท่านผู้ฟัง ที่เคารพในธรรม ทุกท่าน คือการเคารพในธรรมนี้ มันทำให้เรานี่มีความสุข แม้แต่พระพุทธเจ้า ได้สำเร็จเป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์มองไม่เห็นใคร ที่สมควรที่จะเคารพ พระพุทธเจ้าของเราก็ หันมาเคารพธรรม คือเรียกว่าความดีและหน้าที่ ของตนเองและผู้อื่น เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟัง ที่เคารพในธรรม ขอให้เราทำให้ธาตุให้ขันธ์ของเราเนี่ยสังขารร่างกายที่ประกอบไปด้วยแต่ขันธ์ห้าเนี่ย เราพยายามทำให้มันเป็นธรรม ทำให้มันมีธรรม แล้วก็ทำใจของเราเนี่ยให้เป็นธรรม ทำใจของเราเนี่ยให้มีธรรม ความสุขมันก็จะเกิดขึ้น บ้านที่หลังบ้านที่แท้จริงเนี่ย บ้านที่แท้จริงของจิตใจมันก็คือร่างกายเนี่ย อุปมาเหมือนกับบ้านหลังหนึ่ง ที่จิตใจของเราเนี่ยจะต้องพึ่งพาอาศัยเหมือนกับเป็นเจ้าของบ้าน หากบ้านคือ ที่พักพิง แสนอันแสนที่จะสุขของมวลหมู่มนุษย์ เนื่องเพราะมีสิ่งที่ เรารัก รอคอยเราอยู่ในบ้านหลังนั้น และทำให้อาณาจักรแห่งความรักนั้น มีความสมบูรณ์ ด้วยความมีเมตตา ซึ่ง เป็นคุณธรรม ที่มีอยู่ในชีวิตของเราเนี่ย ชีวิต เปรียบเหมือนบ้านของจิต ก็จะเป็นประหนึ่งว่า บ้านของจิตใจเรานั้น มีความเมตตา ได้อาศัยอยู่ เราก็จะมีภูมิคุ้มกัน ที่จะทำให้ชีวิตนี้ ดีขึ้น และก็มีความสุขขึ้น จะได้มีความเชื่อมั่น ที่จะอยู่อย่างปลอดภัย อยู่กับคนที่มีความเมตตา ก็เช่นเดียวกัน อยู่แล้วเนี่ยมันมีความปลอดภัย แล้วก็มีความอบอุ่นใจ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เราเป็นสังคมโลก ที่เราอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้เนี่ย เราก็ควรจะทำโลกหลังนี้อุปมาเหมือนกับบ้านหลังหนึ่ง คนที่อยู่บนโลกใบนี้ สมควรที่จะมีความเมตตาต่อกัน และเราก็จะอยู่บนโลกใบนี้ อย่างมีความสุข ด้วยกันทุกท่าน ทุกคน เทอญ ขอเจริญธรรม